จ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์ จ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์
ไปดูเลย ยาวๆเลย เอา ต่อตอน
โอเคนะ
ให้มีอยู่เย็นมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงอยู่กับลูกไปโดนๆ พ่อลูกไปพ่อลูก โอเค
เออเธอมาจับนะพี่จะไปด้วย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
ไม่ได้เสียหาย ไม่ได้
โชคดีตลอดปีตลอดไป
ไม่ได้ไหวแม่
เออนี่แหละ
สุขภาพแข็งแรง
โอ้กันชินกันชินกันชิน
ไปพอนะ คนนี้คนนี้โอ้ย ปีละเทื่อโอ้ย เอา
ขอให้พ่อมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
เดี๋ยวต่อไป
แข็งแรงแข็งแรง
เออ
อยู่จัดสงกรานต์ให้ป้าจี้ไปเรื่อยๆ ขอให้แม่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำร่ำรวยรวย ยอดดีทุกปี
ยอดปัง
แม่ว่าได้เล่นสงกรานต์น้ำมูเด้
ไม่อาบน้ำแล้วแล้ววะ
เอา แม่ว่าได้เล่นแม่ว่าได้เล่นสงกรานต์น้ำมูเด้
ๆเป็นตัวแม่แล้ว
ค่ะพ่อสุขภาพแข็งแรง
ต่อไปพี่จอนนะ มานั่งกับพี่ยุ้ย
<laughs> โอ้ย
ไว้อย่าหว่า
<laughs>
ไม่ได้กันจิเล่นกันเลย
อยู่กับลูกๆหลานๆไปโดนโดน โดนโดน คือกันนั่นล่ะ อยู่ดีมีแห้งทุกคน สาธุ สุขภาพแข็งแรงหน้าที่การงานดีๆเจริญก้าวหน้าทุกที่ทุกที่ทุกที่
อ่ะแคทไป
ผู้ใดใครว่าถ้าได้ได้ผัวก็ได้ซะได้รวย
ว้าย โอ้ยคือถือโคตรเนี่ย
อันผู้ใดว่าได้ได้ผัวก็ได้เรื่อยๆเด้อ
ไม่แล้วทุกคนเลยนะ
สาธุสาธุ
ยืนนี่โสดเบิร์ดได้ไหมอะ แล้วทุกคนเลยนะ พีคส่งคำอวยพรสุดท้าย
ถ่าย ถ่ายรูปรวมกันแป๊บนึง
มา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 
เอ อ ก็พยายามอยู่นะ เออ
โอ้ยใครมาไหนจากไหนเนาะ
ว่าไปเนาะ
ไปตกปลาหวานแหมาเหรอคะน่ะ
หมุนกันรอบนึงหมุนกันรอบนึง
ชุดเหมาะกับเล่นสงกรานต์จริงๆเลย
นั่นไอแล้วไอแล้ว
สงกรานต์วันที่แปดเอ
วันที่ day เก้าเนาะวันนี้ใช่ไหม day เก้า
อ
day nine เว้ย
เว้ยติดตามเนาะ
day nine เนาะเออตายแล้ว
ไปวิ่งมาไม่ใช่
เรา welcome ค่ะทุกคน Welcome ค่ะ
เรา ค่ะไปตา
ไอ้ต้าวค่ะวันนี้ welcome น้องบี้กับน้องเจนค่ะ
ค่ะ
เออ หิวคักเนาะหิวคัก
อี ดี เอ็ม มันต่างอะไรกับอ่างน้ำพาหนูถามสิ
เอาไปเอาไป
มันก็ไม่ใช่น้ำวนเหมือนกันนั่นแหละ ในฐานะที่หนูเป็นน้องสุดท้อง
เออ
หนูขออนุญาตรดน้ำดำหัว
แล้ว
เออ
ผู้ใหญ่ร่วมหัว
แต่ไม่ต้องลงหัวนะอีดอก <laughs> ลดไหลก็พอ <laughs> เออ
ขออนุญาตพี่จี้มีความสุขมากๆค่ะ
เออ ขอบคุณค่ะ
ขอให้พี่จี้มีสุขภาพแข็งแรง
ยังไงคะ โอเค
ร่ำรวยเงินทอง
เออ
อยู่กับน้องๆไปนานๆ
<laughs> เออ
อย่าเฒ่าอย่าแก
เอ่อ
เอาเป็นเอามาส่งเป็นอมตะ
เออ
อย่าปวดหลัง อย่าปวดขา
เออ เออ ดีดีดีครับอวยพรดีดีมากมากเลิฟกดไลค์กดไลค์
สาธุแอนุอาเมน
สาธ
อ่า ต่อไปใครแจกไว้
อ๋ออุ๊ย
อียุ้ยค่ะ
มาจ้า
ใครเอาบัตรประชาชนมาดู
อียุ้ยค่ะ
สวัสดี
ขอให้พี่บาสสุขภาพแข็งแรง
โอเคค่ะ
ไม่เจ็บไม่ไข
เอ
เ
้
อ
ออ
ไม่ต้องเข้าโรงพยาบาลบ่อย
เออ
ประกันเขาจะประกันเขาจะไม่ถูกไหมนะคะ
ไอแล้วเลย
เป็นห่วงงาน เอ๊ะ
เออ
เขาอวยพรเดี๋ยวมาไหมคำสาปแช่งนะเนี่ยอ่าโอเค
โอเค
อยู่กับน้องๆไปน
ค่
เอ
านๆ
ะ
นะคะ
อ
ค่ะ
อาเมนค่ะ
เช่นกันนะคะ
เออ
ค่ะ
เออ
ขอให้มีทนายดีๆผ่านเข้ามาค่ะ
เออ
จะยี่กันได้กะ
เออ
กับว่าไทย
ทำไม
เอานี่ได้ไหมนี่
เออ
คือจะผู้เฒ่านี่ล่ะ ขอให้พี่ยอยออย่าเห็นงานหลายๆ
เออ
มันสิรวย
ห่วงสุขภาพเจ้าของแน่ ใส่เงินใส่ทองนะคือหมูใส่แน่เข้าใจบ่ เบิ่งหมูใส่แน่
ใช้แบบติดลบ
เออ
หมูมีงานเดียวสองงานเขาใส่เป็นแปดล้าน
เออ
เบิ่งเจ้าของแน่จ้า
หมูกับใส่เปลืองโพด
กูอยากพูดคำนี้แหละ
หมูกับใส่เปลืองโพด
เบิ่ง เบิ่งสุขภาพเจ้าของแน่เด้ออย่าหาแต่ให้เขาไหลหาให้เจ้าของแน่ เออ
รักเขา
เมื่อสิตายก่อนหมูเด้อไปอยู่บ้านพักน้ำกัน
เออ
โอ้ย
สาบาน
เร็วๆ
อาบน้ำแล้วไม่เอา เอาก็มือไง
เอาพี่
เอานั่งนะเออ
เขาเล่นจะบอกกูเยี่ยวอาบน้ำแล้วเมีย
ใจสวน เอา
เอามือ
ไม่นั่งลง
โอ้ยก็เปียกนะสูอุตส่าห์อาบน้ำมาอย่างดี
เอออาบไม่กันเลยดอกโอ๊ย
ฉันที่จะวีวันมายัง
ไม่มีใครไม่เคยอาบน้ำขนาดพี่พี่ขนาดพี่บัดดี้ไม่ค่อยอาบแต่ก็อาบ
เออ เออ
มันไม่อาบมาเชื่อเถอะ
ตรงมือออกมาตรงเออ
เออ
ซ้อมไว้โอ้ย
เออ
ซ้อมอะไร
สอบเถา
เอาด้วย ไม่แก่นะคะ
เอามาเร็วๆ ขอให้
ป้าเถอะ
ขอขอให้พี่พี่สุขภาพแข็งแรงอยู่กินเบียร์กับน้องไปนานๆ
เออ เออ
ยังบ่
อย่าฝ่ามีผัวหรือถ้ามีผัวก็อยู่กับน้องนี่ล่ะ
โอ้ อันไม่ใช่จะคล้องจะจะคล้องกันนะเนี่ยจะจะคล้องพี่ไปก่อนมัว
เอา เอาอย่าเพิ่งแก่อย่าเพิ่งแก่อย่าเพิ่งเฒ่า
อีดอกอีดอก เยี่ยอยู่นะ
เออ
อย่าเพิ่งอารมณ์วีน
เออ
มีอย่างกันหนักเบาเอาสู
เอ้อ
นะจ๊ะ
สาววินบอกสาว
แล้ว หนึ่งมือคือคนนั้นเป็นมูเป็นเพื่อนได้เป็นพี่
เนี่ย เออ
เอาดีๆไม่ได้ไหน
ยำเมาไปหมด
เป็นเมนนะเอาดีๆ
เออ ขอให้พี่แค่สุขภาพแข็งแร
เอาดีๆนะเซ
ง เบาได้กับเบาเด้อ
เออ
เอาเรื่องอะไรบ้าง
คิดเช่นคิดถึงมูคิดถึงพวกแน่
จะลบร่างเหรอ
เช่นอะไร เบาได้ก็เบา
อ่าเบาก็กิน
เออ
เออขอให้มีความสุขมากๆอย่าให้มีเรื่องมีราวเอออย่าไปเศร้าพ่อไผ่
เบาๆกินเบาๆกินเบาๆกินเบา อย่าว่าอะไรก็นั่นอย่าว่าอะไรก็นั่นเขา
อย่าไปอกหักพ่อไผ่
ถ่ายคลิปอยู่
เออเฮาแต่อยู่กับเฮาซ้ำนี่ล่ะบ่มีผู้ใดเฮากับมีหมู
ไปเกาหลีเอิญนะเด้อ
เอ อ ถ้าเออถ้าไปเกาหลีก็เอิ้นหมู่แน่ถ้าบ่เอิ้นก็ออกค่าตัวให้หมู่ก็ได้ก็ได้หมู่ก็อยากไปอยู่
เออ เออ
เออโอเคค่
เราดี
อันนี้ฝ่ายถึงค่ะ
ะ
สิบอกเออน้องเนี่ย คน
รับบ่ได้ไปนั่งไห้หรือเปล่า
สวัสดีค่ะ
บอก
เออ
เรื่องยัง
โอ้กะเฮ็ดคักโพดอีหล่าเอ้ย เบิ่งมันดู เอ้า
สงสารผู้เฒ่า
ว้ายแหงขั้นหนาอยู่ สนิทมันน่ะพร้อมมาก
ไหนให้มึงกินยาเรื่องประจำเดือน
หนูเป็นสามวันเหรอ
ขาเป็นอะไรน่ะมีแผลเหรอ
หนูฉันเป็นวันแรกเธอมันเยอะมาก
ขามีแผลเหรอตรงหน่อยเนี่ยหน้าแข้งนี่
เออ
แดงๆน่ะเป็นแผลแล้วน่ะ เอออย่าแซ่น้ำไหลเลยสิเน่า
ซาปอนหรือว่ามีอะไร
ไม่มีใครขี้หรอกเจนเล่นสายไปรถ
วิ่งไปเงียวใส่
ไม่มีใครขี้เลยหรอกเออไม่มีใครเยี่ยวหรอก
ครับ
ถือวัดมาเนี่ยดูกับพัดลม
ดู
เอาคักๆเอาคักๆมันเป็นเม่นเหรอเนี่ยเออว่าหายแล้วเนาะมันเลยใส่มันดู
ต้องมาหายแล้วเนาะ
กูกันหนาวบัดนี้กูกันสิเมียบัดนี้แก้วหนู
ขอแก้วหน่อย น่าจะเป็นตอนเป็น
เอา
หมด
เดี๋ยวด่าใครตอแหล
เห็นแล้วมันคือเนี่ย
เออ
ด่าใครตอแหล
อย่างนี้เหรอเมื่อคืนอย่างนี้เหรอ
เออด่าใครตอแหล
หนูคิดแล้วก็เสียงทำเก่า โอ้ยแรงมากเลย
ด่าใครตอแหลก่อน เขาพูดแล้วบอกว่าแคทบัดดี้แอปแอปจีบแอปจีบ
กิน จริง
เห็นไหมล่ะ
มึงมาดูตรงนี้ โอ้ยมึงเติม
เดี๋ยว
ไม่ให้ดูค่ะ
ไม่ไม่คิดไม่คิดดู
จะเป็นไล่สิมาเติมยัง
คิดดูง่ายๆเบียร์สี่ป๋องนางมาคนแรก
ไปสิ สามกระป๋อง
นางมาก่อนหนูอีกนะนางมาคนแรกตอนนี้นะเจ้ามาสี่ป๋องคือกันนะเนาะเจ้ามาที่หลังสุดเจ้าฝากหนูซื้อเพิ่ม
สามกระป๋องเสียงไม่ดัง ประหลอด วัดประหลอดเอาประหลอดวัด
แต่อีอันนี่มาก่อนหมูได้นะมาคนแรก the first one ค่ะยังไม่ได้ฝากยังซื้อเลย
เอาดูนี่ มาทางนี้อ่ะดู
มันฟองยาวเนาะมันฟองยาว
ป๋องยาวเท่ากันจ้า
อ่ะดูโชว์ดูโชว์ดูเนาะ
ป๋องเท่ากันจ้า
ให้โชว์เลยเหรอ
โอ้ยอย่าสุอยากอาย
แค่น้ำตาดูด้วยสูมึงเนี่ยดูดูดูทำหน้าจะต้องมีเด้อต้องมีไหมฮะ
โอ
โอ
ชม้ความหลากหลา
ยเบิ่งของเจ้าของ
้
ย
นัว
เขาหมดไปสามป่องแล้วป่องสุดท้ายแล้วค่ะ
โอ้ยดูของตัวเองก่อน
เขาซื้อมาเพิ่มด้วยนะคะ
เออ
สิหาใครเมืองเด้อ
หักสิ
อยู่บ่น้อหมอลำคนนี้
หักบอ หักบอนี่อ่ะหักหักบอหักไหมหักไหม
เดี๋ยวไอ้เจนกู
มีไฟแกก็เลยกลับมายังก็ต้องซัก
ไว้
โอ้ยยีดวงอีเจน
น้อง
เจน
ไอ้ของของของโกงกันไป
มันถือลำโพงถือไฟพอแล้วแว่นตาน่ะ
ก็เลย
อย่า
เปียกไม่มันตายเนี่ย
เออ
หนาดีป่ะโอ้เจ้าหน่อย
เพดานตอมอเท่านั้น
โอ้เจ้าหน่อย เดี๋ยวโทรศัพท์กูคุยกันแล้ววันนี้เนี่ยเนี่ยไปห้าม
ว้าอุ้ย
เก้าอี้อย่าให้โดนเก้าอี้นะอีเจนมึงอย่าให้โดนเก้าอี้นะอย่าให้โดนเก้าอี้นะ
เอา
สมัยกูไม่มีขึ้นโอ้เดี๋ยว
ขอจบ
โอ้ เนินนานและคอย
ขอ จ บ
แรงมากมันทำลายร่างกายกู
ไหนนี่จ้า
กูว่าสู้
อุ้ย
กูลงไม่ได้กู
มา
แรง
ลงไม่ได้มึงกูคิดในใจกูคิดในใจ
เรื่องสอง
กูคิดในใจแล้วนะ กูต้องอุ้มกูกูจะร้องเองกูคิดในใจ
บอกว่าว่ากูจะบอกกูกูมาตก
มึงสิเลียนให้หยังมึงสิเลียนให้หยังมึงสิเลียนให้หยัง
โอ้ยเมื่อย
เอา
มันอะไรวะ เปลี่ยนแล้วค่ะฉันไม่ได้งานเขา ไม่ได้ให้คือเราตกลงไลน์ แค่ตกลง ปลอดภัย
พอเทคส้มตำ
เออ เฮ้ย เอ้ยใครลอย
อุ้ยอ่านบ่ เห็นว่าอุ้ยไม่มีเบียร์เลยค่ะ ไม่มีเบียร์ไม่มีเบียร์เลยเลยค่ะ
เบิ้งแก้วต้มมันมันจะเอาเบียร์อยู่ใส่
หมูกูเปียกเบิด <coughs> ซ้ำหา เออออกไปเลยยุ้ยออกไปเลย เรียก
สาดไปสาด
มากินไข่สู
ในน้ำตกบอก
กันน้ำละ
ในในที่นี้ที่นางในตอนในที่นาง
จ๊อสแจ๊สบันเทิงศิลป์